أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. ว่าตัววายที่ริมฝีปากนะครับยื่นปากหรือหอปากนะครับก่อนออกเสียงยื่นปากไปด้านหน้าก่อนออกเสียงว่ากาตัวกับอยู่ที่โคนลิ้นพ่นลมกาสั้นเตบตัวตาไปลิ้นแต่ที่โคนฟันบนนะครับพ่นลมเตบบนบ้ามีสุกูลก่อนบาบนบ้ามีสุกูลนะครับก็เรียกว่ากอลกอละสุกรอนะครับหรือว่าอ่าสะท้อนเสียงนะครับตายมาแต่เดิมตับสะท้อนเบาอย่าตับเลยอย่าทิ้งจังหวะนะครับตับให้มันต่อเนื่องกันตับ นานายาวสองนะครับอาตัวอีลำคอส่วนกลางไหลบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟารามนุนอะลัยฮิมาใหญ่ลำคอส่วนลึกมีมตายเจอกับฟ้าอิฮาชฟาบีอาชัดไอชัดตัวมีมนะครับชัดที่ริมฝีปากฮิมฟีไม่ต้องหน่วงเสียงฮิมฟีฟีสองฟีฮาฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกฮายาวได้สามแบบสองสี่ห้ามัดยาอิซมุนฟาซินฮัมซากับสอนเสียงยาวอยู่คนละคำกันอันบนนูมีตัชดีดหน่วงเสียงวาญิบุนกุนนะนั่นนะครับหน่วงเสียงด้วยนะครับอ่าบนนูมีตัชดีดนั้นนัฟตัวฟ้าปลายฟันบนกับริมฝีปากล่างตรงนี้เนี่ยตัวฟ้ากับตัวซีนอยู่ติดกันนะครับเราจะต้องลมใครลมมันนะครับลมฟ้านัฟซะนัฟซะเนี่ยนะเราจะกดไว้ก่อนนัฟซะตัวซีนพ่นลมเพราะตัวฟ้าก็พ่นลมด้วยตัวซีนก็พ่นลมด้วยช้าๆนัฟซะอ่านะครับตัวซีนพ่นลมซาสั้นบินหน่วงนะครับบนนูมีตัชดีดนัฟซีอ่าตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนัฟซีนะครับตัวฟ้ากดให้เสร็จก่อนนัฟซีเนี่ยเอาไปฟันบนมากริมฝีปากล่างก่อนนัฟซีวัลกระดกลิ้นลามคอมริไอตัวอีลำคอส่วนกลางบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟารานุ่มนวลนะครับ นาสั้นบิลกระดกลิ้นลามคอมริบิลไอตรงนี้ตอนเราหยุดนะครับหยุดได้สามแบบสองสี่หกแล้วมัดเรียกว่ามัดไลนะครับอ่ามัดไลเวลาเราหยุดเนี่ยเราจะต้องมาจอดที่ตัวสุดท้ายแต่ก่อนที่จะจอดเราลากไอ นไอ อ่าตัวนูนนะครับปลายลิ้นและลิ้นแล้วก็เวลาเราฝังฝังขึ้นที่จมูกไอเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาที่จมูกเวลามันตายเราฝังให้มันขึ้นมาที่จมูกไอ อ่านะครับมันตายฝังไว้ที่นั่นตัวนูนนะครับไอ อ่าเนี่ยแบบนั้นไอ เนี่ยเราจะถ้าเราอ่าน ไอเนี่ยมันจะออกออกมันจะถ้าเราปิดจมูกเพื่อมันจะออกไม่ได้เห็นไหมตัวนูนเวลาตายฝังไว้ที่จมูกนะครับโพรงจมูก วัลนะครับวัลกระดกลิ้นลามกอมารีอา นูนตายเจอกับไฟฟ้าส้นตัวนูนจ่อตัวฟ้าฟ้าสั้นบิลกระดกลิ้นลามกอมารีอานูนตายเจอกับฟ้านะครับอีกฟ้าเช่นเดียวกันฟีสั้นวัลกระดกลิ้นลามกอมารีอูสั้นซูสั้นอูซูนาสั้นนะครับวัลอูซูนาบิลอูซุนถ้าหยุดก็อูซุนอย่าอูซุน อูซุนตัวด้านกดเอาไว้อูซุนวัสนะครับตัวซีนพ่นลมนะครับอ่าลามชัมซียะแต่ซีนมันเป็นอักษรเสียงหลวมเสียงอะไรวัสเราอย่าวัดซินวัดซินไม่ได้วัสซินอ่าลมหลวมหลวมซินหน่วงบนนวมมีตัชดิดหน่วงเสียงนาสั้น บิสซินอ่ะรวมรวมหลวมนะครับหลายๆซินหน่วงนะครับบนนวมมีตัชดิดนีสั้นวัลกระดกลิ้นลามกอมารีนะครับตัวลามเป็นอักษรเสียงกลางไม่แน่นไม่หลวมวัล ยูยูสั้นแล้วก็ตัวลามเป็นอักษรเสียงนะครับไม่มีเยื่อใหญ่นะครับนะเราจะวัลไม่ต้องวัลยูยูสั้นยูรูรูยาวสองฮาเล็กลำคอส่วนกลางลมแห้งแห้งปีตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นปีซอสตัวซอสปนลมซอสนะครับซอสซินใส่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากซอสตั้งหนาตั้งอ้วนแล้วก็ซอสปนลมด้วยแล้วก็ซอสนะครับลักษณะพิเศษของเขาก็คือเสียงคล้ายกับเสียงงานซอสนะครับอย่างแบบนี้ซอสนะยกโคนลิ้นนะครับแล้วก็ข้างลิ้นทั้งสองนะครับอ่าตัวตัวตัวซอส ฟาตัวฟ้าปลายฟันบนกระดิ่งฝีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆมั่งนูนตาเจกับตาอีฟ้าส้นตัวนูนจอตัวตาตาสั้นซอสตัวซอสนะครับบอกแล้วยกโคนลิ้นแล้วก็สองข้างนี้ซอสซอส นะครับซอสนะบนดามีตัชดิดนิดนึงซอสดาดาสั้นกอตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นคอสั้นตัวกอบนะครับอักษรเสียงหนาบีสั้นบีฮีตรงนี้มัสซีลาก็ซีรอยาวแบบธรรมดายาวแค่สองนะครับอ่ามีอ่าตัวย่อของยาอยู่แล้วก็วิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนหากลมนั้นจะเป็นอักษรที่มีสระฟาสั้นตัวฟ้าปลายฟันบนกระดิ่งฝีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆฮูสั้นวาสั้น กัฟฟาตัวกัฟอยู่ที่โคนลิ้นบนฟ้ามีตัชดิดนิดนึงกัฟฟาฟายาวสองตัวฟ้าปลายฟันบนกระดิ่งฝีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆรอตรงนี้รอหนารอสั้นรอตุลสระสองเจอกับลามิดากอมบิลากุนะในเก้ากันไม่หน่วงเสียงละ วาสั้นวามันนูนตาเจอกับลามิดากอมบิลากุนะในเก้ากันไม่หน่วงเสียงลำมีมตาเจอกับยาอิดฮัชชฟาวีอาชตุมิมยะอะเล็กลำคอส่วนกลางลมแห้งแห้งยะกุมีมตาเจอกับบาอิคฟาชาฟาวีหน่วงเสียงบีสั้นบีมาตรงนี้ยาวได้สามแบบสองสี่ห้ามัดยาอิซมุนฟาซินนะครับ อักษรเสียงยาวกับฮุรุมัดอยู่คนละคำกันเอนูนตาเจอกับซาอิคฟาส้นตัวนูนจอตัวใจซาตัวใจปลายลิ้นสั่นลัลลอนำชื่อลานำหน้าด้วยฟาราชื่อของเรานะอาเป็นลอลัลลอฮูฮูซันฟาซันอูซันตรงนี้นะครับฮัมซะ ไอ้วาววาวตรงนี้ก็เรียกวาวชาดะนะครับวาวที่มาเพื่อยืนยันว่าฮัมซะกอตอที่อยู่หน้าวาวนั้นอ่านดอมมะเพราะฉะนั้นวาวตรงนี้จะไม่ถูกอ่านเราจะไปอ่านฟาอูไม่ได้ต้องอ่านสั้นฟาอูอูลาลายาวห้ามัดวาจิบมุตซินอีสั้นกาสั้นตัวกับอยู่ที่โคนลิ้นพลมฮูสั้นฮูมูวอตัววอไปฮูมูวอนะครับตัววอไปลิ้นแต่ที่ปลายฟันบนตั้งหนาต้องว่ายกโคนลิ้นแล้วก็สองกลางลิ้นวอลีลีสั้นนะครับอย่าเล่เลิมลีลีมูนอยู่ได้สามแบบสองสี่หกเรื่องมันอาริลิสุกูนตัวสไตล์เป็นสุกูนวาสั้นกอฟตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นกอฟไฟบนยามีสุกูนก่อนยาเป็นฟารามหนึ่งกอฟไฟนานาสองอาสั้นตัวอีลำคอส่วนกลางลาจะได้สามแบบสองเสียอานะครับตรงนี้ฮัมซาเป็นนำหน้าฮุรุมัดก็คือมัดบาดันนะครับอ่านยาวสอง อาซาซาสองตัวซาไปลิ้นแต่ที่ไรฟันบนรีตรงนี้รอบางรีหิมฮะเยลำคอส่วนลึกมีมตาเจอกับบาอิคฟาชาฟาวีหนงเสียงบีสั้นไอตัวอีลำคอส่วนกลางนะครับไอยาวสอง ซับตรงนี้ตัวซีนซอสซีนใส่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากตัวซีนมีลักษณะพิเศษก็คือเสียงคล้ายตั๊กแตนหรือจักจั่นซับ ตรงนี้สะท้อนเบาก่อนกอลาสุกรอ อ่านี่สั้นมารอ่าตรงนี้เป็นรอหนารอมีสุกูลก็รอเป็นฟารารอก็จะกลายเป็นรอหนายาสั้นมาสั้นยามามูสั้นมูซอดตัวซอดนะครับยกโคนลิ้นนะครับแล้วก็สองกลางลิ้นตั้งหนาต้องว่าซอดมูซอดดีดีสั้นกอลตัวกอลอยู่ที่โคนลิ้นนะครับหนากอลมุลสระสองเจกับลามีดอกอมบิลากุนะอะไรเข้ากันไม่หนองเสียงลีสั้นมายาวสองใบมุนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟารามนวลนาสั้นยาสั้นยาใดมุนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟารามนวลยาใดฮีฮีสั้นมีสั้นมีนัดเตามุนตามีตัชดีดนะครับอ่าลามชัมซียาเน้นของเสียงแล้วตัวตาแบบสอนเสียงแน่นมีนัดเตามุนวามีสุกูลก่อนว่าเป็นฟารามนวลเตารอตากลมเวลาหยุดเหมือนกับฮาใหญ่รอเราอย่าไปรอนะครับรออ่าหยุดเหมือนฮาใหญ่วาสั้นอายาวสองใจมุนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟารานูนายาวสองมีลิบลิกตัวตาอยู่ฮุลกระดกลิ้นลามคอมาริอินูนตาเจอกับยิมอิคฟาซ่อนตัวนูนจอตัวยิม อิ ยียียาวสองยีลาลาสั้นฟีสองฮีสั้น อูสั้นอูเดาสระสองเจอกับวาวิดาวามันกุนะอะไรเข้ากันหนองเสียงสองมีสี่ตัวยาวามินุนวาสั้นวานูรตรงนี้ก็อยู่ได้สามแบบสองสี่หกนะครับแล้วก็รอนี้ก็จะกลายเป็นรอหนาเพราะว่าวาวตายหน้าวาวตายเป็นดอมมะนะครับวาสั้นมูสั้นมูซอดอ่ะซอสซินไซตี้อ่ะช่องลิ้นหรือช่องปากนะครับตัวซอสเนี่ยมีตั้งหนาต้องว่าซอสดีดีสั้นดีกอลสระสองเจกับลามีดาวมีลากุนะอะไรเข้ากันไม่หนงเสียงมีสองตัวลามรอลีสั้นยาเล่ลามลีลีสั้นๆนะครับตัวลามปลายลิ้นและหลังลิ้นจรดกลางเพดานเหงือกนะครับนะแล้วก็ตัวลามมีลักษณะพิเศษก็คือตะแคงลิ้นพร้อมเสียงมายาวสองใบมุนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟารานุ่มนวลนะครับนาสั้นยาสั้นยาใดมุนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟารานุ่มนวลฮีสั้นมีสั้นมีนัดเจ้ามีนัดนะครับบนตามีทัชดิดเน้นก่อนออกเสียงเตาบนวามีสุกูลก่อนวาเป็นฟารานุ่มนวลรอยาวสองตีสั้นวาสั้นหาใหญ่ลำคอวาฮูฮูสั้นดาวสระสองเจอกับวาดอกมันกุนะอะไรเข้ากันหนองเสียงสองมีสี่ตัวยาวามีนุนวาสั้นเมาบนวามีสุกูลก่อนวาเป็นฟารานุ่มไอสั้นตัวไอลำคอส่วนกลางวอตัววอไปลิ้นแต่ที่ไรฟันบนนะครับวอตัล สระสองเจอกับลามอิดกอมบิลากุนะอะไรเข้ากันไม่หนองเสียงมีสองตัวลามรอลิลกระดกลิ้นมุดบนตามีตัชดีดนะครับมุตตะตะกีนตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นนะตะกีนอยู่ได้สามแบบสองสี่เรียกมันอารีดิสุกูนตัวสุดท้ายเป็นสุกูนซอดะกัลลอฮุอะซีม